สวัสดีกับชั่วโมงวิทยาศาสตร์กับครูอ้อนะคะนักเรียน วันนี้อยู่กับเรื่องการนำความร้อนของวัสดุทบทวนก่อนเราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้างหนึ่งก็คือ ความแข็งใช่ไหมเราเรียนไปแล้วความแข็งของวัสดุ ครูเขียนลายมือสวยงาม สองเรียนเรื่องความยืดหยุ่นใช่ไหม ความยืดหยุ่นใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วหน่วยนี้ อันที่3ก็เรียนเรื่องการนำความร้อนของวัสดุ เรียนกับครูอ้อไปก็จะได้ยินเสียงเพลงคอคอไปนะ เพลงพิกิตเพลงพิกิต คราวนี้การนำความร้อนของวัสดุ จริงๆถ้าเราเปิดเทอมเนี้ยเรียนที่โรงเรียนเราก็จะได้ทดลองเรื่องนี้กันสนุกมากน้ำร้อนลวกมืออะไรประมาณนี้โอ้ไม่มี คราวนี้ไปดู วิดีโอนิดนึง ประมาณ 4-5 นาที สไลด์ถัดไปโอเคค่ะปิดเพลงแป๊บหนึ่งพี่กิตรอแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องการนำความร้อนของวัสดุนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ 1. ไม้ 2. แก้ว 3. พลาสติก 4. เหล็ก 5. ทองเหลือง 6. อลูมิเนียม 7. ทองแดง และ 2 อย่างสุดท้ายนะคะก็คือน้ำและดินน้ำมันค่ะ ส่วนนี้นะคะคือชุดการทดลองที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ต่อไปเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการทดลองนะคะ โดยขั้นแรกนะคะ ให้เรานำดินน้ำมันนะคะ มาปั้นให้เป็นวงกลมค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 7 ลูกนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปติดกับวัสดุทั้งหมด 7 อัน ต่อมานะคะเป็นขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ให้เรานะคะปลดล็อก แผ่นจานตรงนี้นะคะ แล้วก็นำดินน้ำมันนะคะ ที่เราปั้นไว้ทั้งหมด 7 ลูกนะคะ มาติดกับปลายวัสดุด้านนอกนะคะ ทั้งหมด 7 อันเลยนะคะ ซึ่งแผ่นจานของเรานะคะ มีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถหมุนได้นะคะ ซึ่งเราจะหมุนติดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมวัสดุนะคะ ติดทั้งหมดให้ครบทั้ง 7 อันเลยนะคะ ค่ะเราติดครบทั้งหมดทั้ง7อันแล้วนะคะเราก็ล็อกแผ่นไม้เราไว้นะคะแล้วก็ไปทำการทดลองในขั้นที่3กันเลย ต่อมานะคะเป็นขั้นตอนที่3ค่ะเราจะใส่น้ำร้อนลงไปนะคะในหม้อค่ะ ใส่ลงไปให้ท่วมวัสดุนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะให้ปิดฝานะคะ แล้วก็สังเกตดูผลการทดลองค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะทองแดงนะคะหลุดไปแล้วนะคะเป็นอันดับที่1ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นอลูมิเนียมนะคะหลุดเป็นอันดับที่2ค่ะ ทองเหลืองนะคะหลุดเป็นอันดับที่3ค่ะ ค่ะและเหล็กนะคะคือ ลำดับที่4ค่ะ ก็ทำการทดลองเสร็จกันไปแล้วนะคะซึ่งเราจะได้ผลว่าทองแดงนะคะสามารถละลายดินน้ำมันได้เป็นอันดับ1ค่ะส่วนอันดับที่2นะคะคืออลูมิเนียมอันดับที่3ทองเหลืองนะคะและอันดับที่4คือเหล็กค่ะส่วนพลาสติกแก้วและไม้นะคะไม่สามารถละลายดินน้ำมันได้ค่ะจากผลการทดลองนะคะสามารถสรุปได้ว่า
เดี๋ยวครูออสรุปให้ฟังนักเรียน จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่าการถ่ายโอนความร้อนก็คือการถ่ายโอนจากวัสดุชนิดหนึ่งไปยังวัสดุอีกชนิดหนึ่ง หรือ อธิบายได้ว่าก็คือการที่น้ำร้อนวิ่งผ่านไปยังดินน้ำมันผ่านตัวกลางที่เรียกว่าวัสดุโอเคนะ โอเคนะคะ ถัดไปการถ่ายโอนความร้อนก็เกิดได้ทั้ง3สถานะสถานะของสารเรายังไม่ได้เรียนถัดไปเลยค่ะ ตัวที่สามารถนำความร้อนได้ดีเราเรียกว่าตัวนำความร้อน ในคลิปก็จะเป็นทองแดงใช่ไหม ทองแดง ทองแดงแล้วก็เป็นเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมพวกนี้เรียกว่าตัวนำความร้อนเพราะมันสามารถนำความร้อนจากน้ำร้อนผ่านไปยังดินน้ำมันที่อยู่ปลายวัสดุได้ โอเคนะส่วนไม้ ดินน้ำมันที่อยู่ปลายไม้นักเรียนมันไม่หลุดออกแสดงว่ามันไม่มีความร้อนวิ่งผ่านไปไม้ก็คือไม้อย่างนั้นเราเรียกมันว่าฉนวนความร้อนเรื่องนี้การนำความร้อนจะเรียนตัวนำ กับฉนวน นำความร้อนได้เรียกว่าตัวนำความร้อนนำไม่ได้เรียกว่าฉนวน หน่วยนี้มีแค่นี้ค่ะเรียนเรื่องตัวนำความร้อนกับฉนวนความร้อนแค่นี้โอเคนะสไลด์นี้ผ่านนะ อันนี้เขาก็สรุปให้ฟังว่าทองแดงอลูมิเนียมเหล็กพวกนี้เราเรียกว่าตัวนำความร้อนส่วนตัวที่ความร้อนไม่สามารถผ่านไปยัง ปลายได้อีกอันหนึ่งมันจะมีแก้วใช่ป่ะ แก้วไม้ถูกแล้วแก้วไม้ ครบแล้วครบแล้ว น่าจะครบนะ ถ้าความร้อนผ่านไปได้เรียกว่าตัวนำความร้อนเห็นไหมดินน้ำมันที่อยู่บนหัวทองแดงมันหลุดออกไปก่อนส่วนบนหัวไม้มันหลุดไหมไม่หลุดแสดงว่าไม้เรียกว่าฉนวนเพราะมันไม่นำความร้อนตัวที่นำความร้อนเรียกว่าก็ตัวนำความร้อนแหละพวก ทองแดงอลูมิเนียมเหล็กอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ โอเคนะคะ เข้าใจเนาะชั่วโมงนี้มีแค่นี้นักเรียนเรียนแค่นี้เรียนวันละนิดจิตแจ่มใส ใครที่ดูวิดีโอครูแล้วนักเรียนเข้าไปคอมเมนต์ชื่อในวิดีโอให้ครูด้วย โอเคนะครูไปเช็คคะแนนเว้ยครูไปเช็คคะแนน จาก ชื่อที่นักเรียนคอมเมนต์แล้วกันอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อแล้วก็ชื่อชั้น เลขที่โอเคนะคะชื่อชั้นนามสกุลเลขที่อะไรเงี้ยก็เขียนให้ครบโอเคนะสำหรับชั่วโมงนี้ไม่มีการบ้านเราบอกแล้วไว้สั่งชั่วโมงหน้านะมีการบ้านนะ การบ้านครูเทอมนี้ก็จะแบบเยอะนิดนึง ครูก็สั่งงานเยอะตลอดแหละโอเคนะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ